สวัสดีครับ วันนี้เราก็ไปทำเกม OX กันต่อ วันนี้เราจะทำเกี่ยวกับการ detect ว่าใครชนะ แล้วก็เราจะใส่ปุ่ม reset button ว่าเวลาจบเกมแล้วให้เริ่มเกมใหม่ แล้วก็ทำตัว text เพื่อที่รายงานว่าใครเป็นคนชนะ แล้วก็ใส่เสียงเวลาตอนกดปุ่มด้วย ไปเปิด OX Project ที่ทำไว้ขึ้นมาเลยครับ จากนั้นผมก็จะใส่ปุ่มเพิ่มเข้าไปนะครับ ขอกดทางขวาขึ้นมาก่อน property มัน เดี๋ยวผมย่อนิดหนึ่งอุ้ย ไปไหนละอ๋ออยู่ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ นะครับ มาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Object Library ครับ ถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้เราก็กดมาที่ตรงนี้จะได้เห็นนะครับ แล้วก็ใส่หา UI button นะครับ แล้วก็ลากเข้ามา วางไว้ตรงไหนก็ได้ จริงๆผมตั้งใจไว้ตรงกลาง อันนี้มันเข้าไปอยู่ในนี้ละ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ <laughs> มันเข้าไปอยู่ในเรียกอะไร stack เราก็เอามันออกมาจาก stack เนี่ยครับ ลากให้มันอยู่ตรงนี้นะวิธีดูก็ลองย่อมันลงยังอยู่ใน stack อยู่หรือเปล่า โอเค ไม่อยู่ละตรงนี้นะครับ โอเค button ตัวนี้ เปลี่ยน text ตรงนี้เป็นอะไรดี reset ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็น new game ก็ได้ ผมจะเปลี่ยนฟอนต์ให้มันเข้ามาได้สัก 30 ใหญ่ไปปะโอเค ไม่ใหญ่ ปรับเองนะครับ ผมก็มาเซตตรงนี้เลยไปที่ pin แล้วก็แก้ width and height width ผมเอาสัก100 150 height ผมเอา 60 เลย แล้วก็อัปเดตเฟรมด้วย โอเค จากนั้นผมก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับalignment มัน ตรึงไว้ตรงกลางเลยสองข้างเลย แล้วก็อัปเดตเฟรมไปด้วยครับ item of new constraint เรียบร้อย เปลี่ยนสีมันด้วยนะครับ ถ้าใครไม่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรง property มันเนี่ย ก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ลงมา scroll ลงมานะครับ เปลี่ยน background เป็นสีที่เราชอบ อะไรก็ได้พอละ จากนั้นก็ใส่ label นะครับ ก็เลือกตรงนี้เป็น UI label ผมเอามันขึ้นมาข้างบน วางเหมือนเดิมครับ มันไปอยู่ตรง stack เราต้องระวังนะครับ แล้วก็เลื่อนมันให้อย่าให้อยู่ตรง stack โอเค จากนั้นเราก็ เดี๋ยวนะครับ เช็คเพื่อความแน่ใจว่าไม่อยู่ที่ stack ละ โอเค label นี่จริงๆเรายังไม่ต้องใส่ เดี๋ยวนะครับ scroll ขึ้นไปก่อน text อยู่ตรงนี้ ใส่คำว่า one ไปก่อน อะไรก็ได้ ยังมองไม่เห็นอยู่ไหนก็ไม่รู้ จากนั้นเราก็ ให้แน่ใจว่าชี้ไปที่ label นะครับ ชื่อมันเอาเป็น label เหมือนเดิมก่อน อย่าเพิ่งไปยุ่งมัน ขอเปลี่ยนสีก่อนจะได้เห็น background สีอะไรดี สี นี่ เริ่มเห็นชัดละ คราวนี้เราก็ คลิกตรงนี้นะครับ pin มัน แก้ height ผมให้เป็นสัก 60 ไปเลย ใหญ่ๆหน่อย 80 เลยแล้วกัน อัปเดตเฟรมไปด้วย add 1 constant แล้วก็มาที่ alignment นะครับ ไม่เอา ผมไม่ alignment ดีกว่า ผมจิ้มไปที่ label แล้วก็ command ไปที่ super view ตัวนี้ แล้วค่อย alignment ตึงไว้ที่ซ้าย ขวาข้างบน โอเค ศูนย์หมด ใช้ได้เหมือนกัน ข้างบนผมเลื่อนลงมาสัก เอาห่างสัก 10 แล้วกัน 20 อ่ะ <laughs> โลเล แล้วก็อัปเดตเฟรมด้วย เนี่ยแบบนี้ แล้วผมก็ตรึงไว้ตรง นี่นะครับ ผมต้องจิ้มไปที่ label ก่อน แล้วก็มาให้อยู่ตรงกลาง นี่ อย่างนี้ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกัน คำพูดตรงนี้ ยังไม่มีผล จากนั้นเราก็ ลองรันดู เป็นยังไงบ้าง โอเค เรียบร้อย เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว แต่คราวนี้ตอนเราเริ่มเล่นเกมเนี่ย เราจะยังไม่ให้2อันเนี้ยขึ้นมานะครับ เพราะมันขวาง กลับไป stop ก่อน แล้วก็คลิกไปที่ label แล้วก็ มาดูตรงนี้นะครับ property แล้วดู hidden เช็ค hidden ไว้ให้มันซ่อนไว้นะครับ แล้วก็ reset เหมือนกัน ไล่มาเอา hidden ซ่อนไว้ไม่ให้เห็น โอเค เรียบร้อย ลองรันดูอีกทีนะครับ เนี่ยเรียบร้อยละ จากนั้นผมก็ เดี๋ยวเอาทางขวาไปก่อน มองอะไรไม่เห็นเลย ต้องสร้าง outlet ให้มัน ผมก็ลากตรงนี้เข้ามานะครับ เหมือนเดิม outlet เราตั้งชื่อว่าอะไรดี level ใช่ไหม เราก็ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ user message โอเค connect แล้วเราก็มาที่ reset นะครับ ปุ่ม reset ลากมากด control ค้างไว้เหมือนเดิม แล้วก็มาใส่ outlet เข้าไป ตั้งชื่อว่าอะไรดี reset btn ก็ได้ แบบนี้ พอมี 2 อันนี้แล้ว เราก็เริ่มจะเช็คนะครับว่ามันถูกหรือผิด โอเค เรามาเช็คตรงไหนพอกดปุ่ม button click เนี่ยตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามันครบสมมติแถวเนี่ยมันชนะละนะครับ มีใครสักคนหนึ่งชนะ เราก็มาเช็คข้างล่างนี้ เช็ค ตั้งจะเขียน Function ขึ้นมานะครับ เราจะได้เอาไว้ใช้ที่อื่นด้วย ชื่อว่าอะไรดี check someone win แบบนี้ก็ได้ เขาเขียนเลยครับโปรแกรม check someone win ก็ ตรงนี้ก็ได้ Function check someone win ดูว่าใครชนะ อุ้ย อะไรมันงอกออกมา ตั้งตัวแปรไว้ตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เอาไว้ดูว่าตอนนี้เป็น O หรือว่า X เล่นอยู่ default ก็เป็น 0 0นะก็คือ x 1 ก็คือ O นะครับ เราก็เช็คดูว่าถ้ามันไม่ end game เนี่ยนะครับ end game ตัวแปรที่เราตั้งไว้ข้างบน เราบอกว่า if not end game ก็คือถ้าเกมยังไม่จบ ถ้ามันยังไม่ end game เราก็เช็คนะครับว่าใครชนะ ใช้ loop for ก็ได้ครับ for player O or X เราจะเช็ค 2 อัน อันนี้ ก็คือเช็คทั้งที่เป็น x ชนะก็คือ player O or x เป็น 0 แล้วก็ทั้งที่ O ชนะก็คือ player O or x เป็น 1 นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ฟังตอนนี้อาจจะงง ดูไปก่อน คือจริงๆ ผมขี้เกียจเขียนหลายรอบก็เลยเอามาทำเป็นลูปไว้ จะเขียน 2 ครั้งก็ได้นะครับ มันมีวิธีเขียนเยอะมาก ถ้าใครถนัดแบบไหนก็ทำได้เลย นี่ผมทำให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งไล่แบบนี้ อันนี้ผิด <laughs> ต้องเป็น O ไม่ใช่เลข0เราก็เช็คดูครับ วิธีดูก็คือว่า มันจะเป็น 3 อันใช่ไหมครับ ก็คือลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือ 1 2 3 นะครับ ปุ่มของเราจำได้ใช่ไหมฮะ4 5 6 7 8 9เราก็ไล่ดูว่าเวลาเรากดปุ่มเข้าไป เราจะเอาเก็บไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ button status เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเคจำได้นะครับ เราก็เช็คดูว่า ถ้า button status ตัวนี้นะครับ ผม copy ไว้เลย จะได้ไม่เสียเวลา ถ้า button status 1 ก็คือเลขตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ 1 เท่ากับอันเนี้ย player O or X ก็คือว่าถ้าเราเช็คตอนเนี้ยเรากำลังเช็ค x อยู่ ก็คือว่าถ้า button status ลำดับที่ 1 เนี่ย ช่องเนี้ย เป็น 0 ก็คือเป็น x นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผม ปิดตรงนี้ก่อน มันชักจะ เหลือเนื้อที่น้อยไป แล้วก็ผมเปิดอันนี้นะครับ มาที่ตัวนี้เลย view controller Swift จะได้เห็นชัดๆไปเลย มีที่ให้เขียนเยอะหน่อย โอเค มาละ นะครับ ถ้าเกิดไอตัว1ลำดับที่ 1 เนี่ย เป็น player O or X ก็คือเป็น 0 นั่นเอง และ 2 ก็เท่ากับอันนี้ด้วย นะครับ และ อันนี้นะครับ 3 เท่ากับอันนี้ด้วย หรือ โอเค อันนี้ 1 ชุดนะครับ ก็คือถ้าเนี้ยมันเป็น 0 0 0 มันก็ชนะละ นึกออกนะครับ ผม copy เลย จริงๆมีวิธีเขียนหลายวิธีมากเหมือนผมบอก แต่ว่าอันนี้ผมใช้ให้ดูอันหนึ่งก่อน อันนี้เราก็เช็ค 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ เห็นไหมครับ เช็คตัวนี้แล้วก็เช็ค 7 8 9 เช็คทุกแกนนะอันนี้แกนแนวนอนก่อน จากนั้นก็มาเช็คตรงแนวตั้งนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ 1 4 7 นี่ด้านนี้ 1 4 7 แล้วก็ 2 5 8 เห็นไหมครับ 2 5 8 ไม่งงนะครับ แล้วก็ 3 6 9 3 6 9 อีก 2 อันเท่านั้นก็คือด้านทะแยงนะครับ 159 159 แล้วก็ด้านนี้สุดท้าย 357 มือไปโดน compile ช่างมันนะครับ อย่าไปสน 3 5 7 แล้วก็ปิดวงเล็บเอาอันนี้ออก นี่ แล้วก็นี่ครับเปิดไว้แบบนี้เรียบร้อย โอเค เอา error ตรงไหนขอผมดูก่อนนะครับ ปึ๊บ player O or X เท่ากับ0ตรงนี้นี่เอง y player O x น้อยกว่า 2 โอเค เราทำ2รอบ 0 ถึง 1 แล้วตรงนี้ผิดตรงไหนเนี่ย expect น่าจะเป็นวงเล็บอะไรสักอย่าง นี่ไง วงเล็บหาย โอเค ใส่วงเล็บให้มัน ได้ยัง ตรงไหนอีก อ๋อ มีวงเล็บข้างหน้าอีกอันหนึ่ง ครบ โอเค เดี๋ยวจัดตำแหน่งหน่อย มาที่ structure re-indent สวยละใช้ได้ โอเค เราก็บอกว่าถ้ามันชนะใช่ไหมครับ เราก็ให้ end game สถานะตัวนี้เท่ากับ true บอกให้รู้ว่าจบละ จบเกม แล้วก็เบรกนะครับ ไม่ต้องเช็คละ เพราะถ้าเกิดมันเป็น x ชนะก็ไม่ต้องเช็ค o ละนะครับ คือ 0 เนี่ยเป็น x x ชนะไม่ต้องเช็ค o หรือว่าถ้า o จะชนะก็ไม่ต้องเช็ค x ละ เช็คครั้งเดียวพอหมดละ แล้วเราก็ดูว่าตรงนี้ จากนั้นเราก็ไปเช็คว่า คือมันมีแบบนี้ครับ เราเช็คว่ามันมีใครชนะหรือเปล่า ไม่ O ก็ X สักคนหนึ่งที่ชนะใช่ไหมครับ เราต้องอย่าลืมว่าถ้าเดินไปจนครบกระดานแล้วเนี่ย จนหมดช่องเดินละ ยังไม่มีใครชนะ เราก็ต้องเช็คไว้ด้วย ถ้าเราไม่เช็คเนี่ย มันก็จะไม่จบเกมนะครับ คือมันจะไปต่อไม่ได้ เราก็กัดไว้หน่อยเราก็บอกว่า if end game คือ not end game คือถ้ามันยังไม่ end game ยังไม่จบเกมนะครับ ก็เช็คต่ออีกหน่อย คือดูว่าใครเสมอไหม เราก็บอกว่าตั้งตัวแปรขึ้นมานะครับ ว่า draw เท่ากับ true ผมสมมุติก่อนเลยว่าให้มันเสมอก่อน คือทุกช่องเดินหมดละนะครับ เราก็ไปเช็คเอา วนลูปเลย 9 ช่อง ก็คือมันมีนี่ใช่ไหมครับ ผมก๊อปมาให้เห็นชัดๆก่อน นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เราก็วนทุกช่องเลยนะครับ var count เท่ากับ 1 while count น้อยกว่าเท่ากับ 9 count บวกบวก คราวนี้เราก็บอกว่า ไปเช็คดูครับ ว่าถ้า if button status เนี่ย count มีตัวใดตัวหนึ่งเป็น-1นั่นหมายความว่ายังไง ลองบอกผมสิครับ ก็หมายความว่าถ้ามีช่องใดช่องหนึ่งเป็น-1ก็คือมันยังไม่ได้เดินนะครับ พอมันยังไม่ได้ คือมันยังมีช่องว่างให้เหลือให้เดินอยู่ แสดงว่ามันยังไม่เสมอนะครับ เพราะมันเดินได้อยู่ เราก็บอกว่า draw เท่ากับ false ยังไม่เสนอ เอ้ย ยังไม่เสมอ <laughs> แล้วเราก็เบรกเลยนะครับ อันเดียวจบ ตรงนี้เราก็เช็คหลังลูปว่าถ้า if draw ก็คือถ้ามันเสมอนะครับก็คือ if draw เท่ากับ true นั่นเอง แต่ผมขี้เกียจเขียน เขียนแบบนี้ก็ได้ if draw เราก็บอกว่าถ้าเสมอปุ๊บ เราก็ให้ player o or x เท่ากับ-1ตรงเนี้ยจะบอกให้รู้ว่ามันเสมอแล้วนะ ไม่มีใครชนะอะไรประมาณนั้น end game เท่ากับ true เนี่ยบอกให้รู้ว่าเสมอก็คือ end game เหมือนกันนะครับ เซตสถานะให้รู้ว่าจบเกมละ แล้วเราก็มาเช็คตรงนี้อีกทีสุดท้ายว่าถ้ามัน end game ไม่ว่าจะกรณีไหนนะครับ กรณีที่มี O หรือ x ชนะ หรือว่าเสมอก็คือ end game เหมือนกันหมดนะ if end game เท่ากับ true นั่นเอง เขียนแบบนี้ if end game ก็พอ เราก็ให้ user message ตัวอะไรนะ label ที่บอกว่าใครชนะจำได้ไหมครับ dot hidden เราซ่อนไว้อยู่นะครับ แล้วก็ dot hidden เท่ากับ false ก็คือโชว์มันขึ้นมา เปิดมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมาอะไรดี player name นะครับ เป็นค่าว่างๆก่อน แล้วก็บอกว่า if player o or x เท่ากับ o เอ้ย เท่ากับ 0 ก็ 0 ก็คือ x นะครับ เราก็บอกว่า player o or x เท่ากับ o นั่นเอง คือจะบอกว่า o หรือว่า x ชนะ เอ้ย คือ player o or x เท่ากับ x ถ้า 0 เป็น x ผมก็หลงอยู่เรื่อย แล้วก็ else if player o or x เท่ากับ 1 1 ก็คือ o นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวแปรที่เราตั้งไว้ player o or x เท่ากับ o นะครับ else คือถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างนี้เสมอนั่นเอง เราก็บอกว่า player name โอ้ไม่น่า error player name หรือตัวแปรที่เราตั้งขึ้นนี่นะครับ โทษทีครับ ผมก็ โอเค player name นะครับ ตรงนี้ player name เท่ากับ x ตรงนี้เป็น o นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม่มีใครชนะ เขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ ผมเขียนภาษาอังกฤษแล้วกัน no one ประมาณนี้ แล้วเราก็บอกว่า user message นะครับ dot text ใส่ลงไปบอกว่า player name นี่ก็คือนั่นเอง ไม่ o ก็ x ไม่งั้นก็ no one นะครับ วรรค one แค่นี้แหละ จะบอกว่าใครชนะประมาณนั้นแหละครับ แล้วเราก็ให้ reset button dot hidden เท่ากับ false เอา reset button ออกมา เห็นไหมครับ ลองรันดูนะครับ ไหนเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยสิ มีไหนแล้วอ่ะ หายไปไหน อยู่นี่เอง เห็นไหมครับ เรียบร้อย อันนี้ก็คือ แถวนี้ชนะละ x 1 เพราะมันมีแต่ x นะครับ เรายังไม่ได้ o ทำงานเลย คราวนี้ก็ยังไม่ reset เรายังไม่ได้ทำปุ่ม reset นะครับ โถเอ้ย โอเค ไปทำปุ่ม reset ก่อน stop ก่อน ไม่งั้นทำงานต่อไม่ได้ เราไปทำปุ่ม reset ก่อนครับ ไปใส่ action ให้ปุ่ม reset นะครับ ผมเปิดอะไรดี คลิกที่นี่ก่อน main storyboard แล้วก็เปิด ไอ้สองหมวกนี้ขึ้นมา ง่ายๆที่สุด เขียนเอาก็ได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมลากเอา กดที่ reset button แล้วก็ control ค้างไว้ลากมานี่ ต่อจากอันนี้ก็ได้นะครับ ข้างหลัง UI button click อย่าลืมเปลี่ยน connection เนี่ยให้เป็น action นะครับ ก็คือเวลากดปุ่มแล้วทำงาน เพราะถ้าเป็น outlet อยู่เนี่ย มันไม่ใช่ event ที่ว่ากดปุ่มแล้วทำงานนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น action ต้องอย่าลืมนะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ ผมตั้งชื่อเป็น reset btn click ก็ได้นะครับ type ก็เป็น UI button หรือจะ any object ก็ได้ ผมเปลี่ยนให้ตรงเลยเป็น UI button event เนี่ยก็คือ touch up inside นะครับ default เป็นตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน connect ออกมาละ กลับเป็นอันนี้ละ อันนี้หมดประโยชน์ละ ผมจิ้มมาที่ view controller swift แล้วก็ กดมาที่ตรงนี้นะครับ อยู่ไหนละ อยู่นี่ ผมเขียน Function ขึ้นมาจะได้รวม ตัว reset Function ไว้ที่เดียวกัน ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ reset button ก็ได้นะครับ เขียนตรงนี้เลยก็ได้ ก็ Function reset button ไม่ส่งค่าอะไรเข้าไปแล้วก็ไม่ return ค่าอะไรกลับนะครับ ก็เริ่มเราก็คือจะเคลียร์ค่าทุกอย่างไปสู่สภาพปกติของมันนะครับ เริ่มจาก button status ก่อน ตัวหลักให้เป็นค่า-1ให้หมด ก็คือกลับไปสู่สถานะปกติของมัน แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้กันไว้เลยก็คือว่า ตัวแปรตัวนี้ AI round นะครับ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ เอาไว้เช็คดูว่าเป็นตาเดินของคอมพิวเตอร์หรือเปล่าของ AI หรือเปล่านะครับ เราก็บอกว่า AI round เท่ากับ false ไม่ใช่เพราะเพิ่งเริ่มใหม่ ผมจะถือว่าเกมนี้เราเริ่มก่อนเสมอนะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยน ไปให้คอมพิวเตอร์เริ่มก่อน ก็ไปเปลี่ยนตรงนี้เอาเอง แล้วก็ไปแก้โปรแกรมเอาเอง ถือถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยก็แก้ได้ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ end game ตัวนี้เท่ากับ false เห็นไหมครับ ตัวแปรตัวนี้ end game นะครับ ให้เป็น false ก็คือยังไม่มีใครชนะเลยเพิ่งเริ่ม reset ใหม่ให้หมด แล้วเราก็ ปุ่ม image ตัวนี้เห็นไหมครับ image ตัวเนี้ยตัวแปร image พวกเนี้ยที่เราใส่รูปไว้ว่าเป็น O หรือว่า X ตามที่ user กด หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์เดินนะครับ เราก็เคลียร์ค่าให้เป็นค่าว่างๆให้หมด คือยังไม่เป็น O แล้วก็ไม่เป็น X ก็เป็น img 1 image นะครับ เท่ากับ new เซตค่าเลยว่า เอา new แบบนี้ ก็คือเคลียร์เป็นค่าว่างนั่นเอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก๊อปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคทำทั้งหมด 9 อัน 2 3 4 5 เกิน 6 7 8 9 โอเค นี่9ไม่ใช่19จากนั้นผมก็ให้ user message ไอตัวที่เราโชว์ว่าใครชนะนะครับ dot hidden เท่ากับ true ก็คือซ่อนมันไว้ซะ dot hidden เท่ากับ true คือซ่อนไว้ reset button ด้วย ซ่อนไว้ก่อน จงหลบไปซะ hidden เท่ากับ true เนี่ยแบบนี้ compile ดูนะครับ แล้วลอง run ดู run เดี๋ยวนี้หายไปไหนอีกละกดออกมาก่อนนะ ลองทำงานดูนะครับ ด้านนี้บ้าง x win แน่นอน x won ชนะอยู่แล้ว เราเล่นอยู่คนเดียว reset อ๋อเห็นไหมเคลียร์แล้วนะครับทำงานละ ลองกดดู ด้านนี้บ้างใช้ได้ ใช้ได้นะครับ แนวนี้บ้าง ใช้ได้เช็คให้ทุกแถวนะครับ ว่าเราเขียนถูกไหม โอเค ด้านนี้ โอเค เสร็จหมดทุกแถวแล้ว เยี่ยมมาก เก่งมากครับ ทุกคนที่ทำ จริงๆกะว่าจะสอนใส่เสียงเข้าไป มันยาวแล้วต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมพูดมากไปหน่อย <laughs> ก็พรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้จะมาบอกวิธีใส่เสียงให้ วันนี้พอแค่นี้นะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itecsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itecsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ